อะไรนะเหมือนปั้นดินอยู่นั่นน่ะ นี่เหมือนเป็นมุมให้แบบเราแบบเพ้นเพ้นนะฮะ วาดรูปเองนะ
มันดูใหญ่
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่บ้านข้างวัดนะครับ ข้างวัดที่เราเห็นอยู่คือวัดลำเปิงนะครับผมผมเคยมาถ่ายนะครับทีหนึ่งละเนี่ยโค้งนี้ไปแล้วก็เข้าซอยไปก็เป็นวัดนะครับก็คือข้างวัดนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่า ตอนนี้เป็นยังไงอยากมานานมากเลยนะครับ คราวที่แล้วเกิดอุบัติเหตุผมมาถ่าย YouTube เหมือนกันแต่ แบตแบต แบตมันพังฮะก็เลยถ่ายไม่ได้ ก็เลยแบบโอ้ใจเสียเลย ก็เลยมาเก็บตอนตอนนี้คือเดือนเอ่อมิถุนายนนะครับต้นเดือนนะ ไม่อนุญาตให้นำอาหารเครื่องดื่มหรือพลาสติกจากภายนอกเข้ามานะครับ เดี๋ยวขอทักทายลานโล่งๆนี่ก่อนนะครับ เขาจะเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันวันจันทร์หยุดวันจันทร์นะครับ มาทุกครั้งมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเลย นะอย่างอันเนี้ย เหมือนเหมือนทำเป็นบ้านใต้ดินอะเป็นร้านค้านะครับอืมผมไม่เคยเห็นอันเนี้ย ก็คือตรงเชิงตรงเนี้ยทำใหม่นะครับ ที่เห็นคือต้นไม้คือเยอะขึ้นตลอดเลยฮะ หน้าฝนด้วยละมั้ง นี่ร้านกาแฟนะครับ เป็นอาร์ตอาร์ต สัตว์เลี้ยงที่อยู่วัดได้วัดข้างวัดได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เดี๋ยวนะอยากเจอสักตัว นั่นหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่รู้อยู่ไหน แต่ผมก็แนะนำให้มาเป็นวันหยุดนะฮะเสาร์อาทิตย์จะดีกว่าเพราะว่าร้านค้าเขาจะเปิดเต็มนะผมเคยคิดว่ามาวันธรรมดา นะเราคิดว่ามันจะเงียบๆแบบว่าคงไม่ค่อยมีคนจะถ่ายงานง่ายนะแต่ปรากฏว่าร้านปิดหลายร้านเลยแต่ถ้าเป็นวันวันวันหยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์หรืออะไรก็ตามนะฮะวันหยุดเนี่ย ก็ ร้านค้าจะเปิดเยอะเรามันจะแบบเขาจะเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะสวย เอาวันหยุดดีกว่าฮะมาเช้าๆหน่อย บ้านก็แบบสร้างมาเพื่อขายของโดยเฉพาะนะฮะ มีน้ำด้วย น้ำดื่ม มีมีร้านเค้กขาย
เก็บเก็บเก็บไอ้นี่ทิ้งเอาเลย ไม้ตี
โดโอนเชียงใหม่คาเฟ่นะครับ เหมือนจะมีสองชั้นด้วย ตั้งถ่ายรูปได้สวยทุกมุมนะครับที่นี่ โอ้สวยจังเลยนี่มันเป็นทำเป็นป้ายเนาะ ป้ายเอ่อ handmade เอามาประกอบเป็นชื่อได้ เนี่ยอากาศมันเหมือนฝนจะตกนะมันก็จะครึ้มๆแบบว่า ดูร่มรื่นดีนะครับ มีที่นั่งหลายมุมเลยนะร้านนี้ ผมเคยเห็นตรงเนี้ยเขาเขาเลี้ยงไก่นะฮะเออเนี่ยมีลูก มีไข่ปลอม เราก็จะให้เหมือน เหมือนเอาขายอาหารไก่ฮะเอาให้ไก่กินตรงนี้ อ๋อมุมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ โห โหสวยอะ นี่เหมือนเป็นมุมให้แบบเราแบบ paint paint นะฮะ วาดรูปเองนะ ทำเป็นรูปอย่างนี้แล้วก็มีเครื่องมือมีสีนะครับ เป็นร้านเหมือนทำแก้วนะเออนะเขากำลัง อะไรนะเหมือนปั้นดินอยู่นะน่ะ ปั้นดินเผา นี่แหละนี่แหละ โซนเนี้ยคือโซนใหม่ที่ผมเห็นใน TikTok อ่ะคนถ่ายมานะ เนี่ยโซนเนี้ยเขาทำใหม่นะครับ เมียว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  เมียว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  โอเคก็ออกจากตรงนี้มาเดี๋ยวเข้าไปใหม่ <laughs> เดี๋ยวเข้าอีกประตูหนึ่งนะครับ ต้นไม้เยอะดีจังเลยชอบชอบ ปิดทุกวันจันทร์นะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ
มันไม่เด่นเกินไปมันมันดูใหญ่ไป
บ้านเถาวัลย์เรียกถูกหรือเปล่า ตรงนี้เป็นอะไรเหมือนเป็นที่นั่งเลยไม่ใช่เนาะ เราเดินออกทางนี้ โอ้เป็นร้านอาหาร เฮ้ยน่ารักดี ดูดูที่นั่งน่ารักเนาะ ตรงนี้ร่มดีจัง บ้านประตูเขียว ตรงนี้เหมือนผมเคยมากินไอติมตรงนี้นะฮะเคยพาคุณแม่มา โอ้นี่ร้านอะไรเนี่ยสีแดง มันจะมีแบบทางเล็กๆน้อยๆฮะเดินเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ